นะครับก็ วันนี้เราจะมา spoil อะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อยาก ไปนะอยากไปนะใช่ ที่อยากจะต้อง
นะครับวันนี้ พี่บอลบอกเองรู้หน่อยครับพี่ได้คือแป้นพิมพ์ผมมันกดได้แต่คำว่าทักครับพี่กดคำว่ารู้ไม่ได้อะ
งงมาก
<laughs>
แสนวิวแล้วนะ
จริงเหรอ มันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มันลงใหม่นะเนี่ย เป็นเล่นไป รอบแรกอะมันทำผิดนิดหน่อย ไม่งั้นนะป่าน
ใช่ครับวันนี้เราก็จะมา ไปละ ครับวันนี้
เท่าไหร่
มาดูผมอะไรอ่ะ27,000อะ ดาราปะเนี่ย ดาราปะเนี่ย
เห็นหน้าน้องไหมน้อง
นะครับทุกคน
ซอฟต์ยูฮีคืออะไรอ่ะปอ
ซอฟต์ยูเฮีย ให้ผมโป้งเลยปะ
อยาก
<laughs> มาซอฟต์ยูเฮ ทุกคน
อยากให้ทุกคนสงสัยเกิดว่าซอฟต์ยูฮีที่เราเคยพูดไปตั้งนานแล้วมันคืออะไร
มันคือวลีเด็ดนะครับที่ พี่อั๋นชอบพูดบ่อยๆเวลาร้องเพลงนะฮะซอฟต์ยูเฮ นะครับ I wanna so fly away นะครับแต่ว่า ในเร็วๆนี้นะครับก็ซอฟต์ยูเฮของเรานะครับจะได้ทำ น้ำพริกกะปินะครับคู่กับแม่จำเลียงนะครับ เป็นน้ำพริกกะปิซอฟต์ยูเฮนะฮะ ทำไมไม่มาสักที นะครับ เขาบอกว่ากรุณาถอดหมวกออกนะครับคือถ้าผมถอดหมวกปั๊บผมมันจะยุ่งมากเลยนะครับทุกคนฉะนั้นผมใส่หมวกไว้นี่แหละ นี่นะครับเอาแค่นี้พอเพราะว่า หมวกผมยุ่งมากนะครับตอนนี้
เท้าสวย ไม่ถึงซอฟต์ยูฮีนะ
เฮ้ย อุ๊ปส์ โอเคครับเอาไว้เจอกันนะครับ
ครับ หมวกสวยอ่ะ
หมายถึงซอฟต์ยูเฮใช่ไหม
อ้าว
อ่ะ
เสื้อสวยอ่ะ
อ่ะ ก็วันนี้นะครับเราจะมา ไลฟ์ คุยนิดหน่อยเนี่ย กับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับในวันนี้นะครับ แต่ว่าต้องอุ้ย Hi girl
อะไร
<laughs> อันนี้คืออะไรอะพี่ ที่เอาหัวมาปิดหน้านี่คืออะไรอะโป๊เหรอหรือว่า
ไม่บอกหรอก แป๊บนึงบอกกูเปลี่ยนฟิลเตอร์ก่อน เดี๋ยวมีคนแคป
<laughs>
เออ
โอ้โหหน้าแบบบ้องแบวขนตานี่แบบลุกวาวเลย
มัน <laughs> มึงแป๊บนึงนะลองปิดไฟดิทำไมหน้ากูแบบนวลผ่องเป็นแบบ พระจันทร์วันเพ็ญ เอ้ย
เอ้ย
มันก็ควรเปิดป้ามันมืดใช่ไหม
หน้ามันควรเปิด แต่ว่าแบบขนตาพี่อะคือแบบถ้าฝนตกนี่คือสามารถเอาไปบังร่มได้เลยเป็นแบบแทนร่มเลย
นี่ได้ปะ
ได้
มืดไปไหม
นะครับวันนี้ ไม่มืดไม่มืดนะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับคือพี่ก๊อตจินะฮะเอ้าไม่ใช่
ก๊อตพ่อ
แล้วนี่คือพี่เจนนี่ปานันนะครับเราวันนี้เราจะมาพูดคุย เกี่ยวกับ
ช้ามากมึงนัดวันกี่โมงแล้วคือมาโอ้โห
คือทุกคนนะครับผมแบบพี่เจนนี่ไว้ตอน3 ทุ่มนะครับแต่ตอนนี้4 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ
งงงงงงงเท่งงงเท่งงงเท่งงง
นะครับวันนี้ก็ ชวนพี่เจนนี่มาไลฟ์เพราะว่า
เพราะว่า
เราจะมา ตัก <laughs> เพราะว่าพรุ่งนี้ทำอะไรนะ ทำอะไรนะ
พรุ่งนี้ฉันทำงานของฉัน
อ้าวใช่เหรอตรงนั้นจำผิดวันแล้ว
อืม <laughs>
<laughs> คนโบบาปะ
ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะพรุ่งนี้ทำอะไรนะ
เฮ้ยผม มีของจะให้พี่พรุ่งนี้ด้วย
อะไรอันนี้เหรอ mini heart เหรอเบื่อแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีอันนี้จะให้พี่ผมมีครับผมจะเอาไปด้วยอันนี้คือ
มันคือเหี้ยอะไรอ่ะ
<laughs> มันคือกระเป๋า
เอ้ย ยาก
ผมซื้อมา เดี๋ยวนะดู กระเป๋า
ซื้อมาแล้วเอามาให้ฉันทำไมอ่ะ
เนี่ย เป็นน้อง
เฮ้ยไม่เอาไปให้พระรามล่ะ
อ๋อพระรามได้ผมมาแล้วอ่ะกระเป๋าก็ผมไม่ต้อง
อู้ อู้ ไหนดูซิมันดียังไงจะเอามาให้ฉันเหรอ
ใช่ใช่ ไอ้มันเอาไว้ใส่ของได้
เอาไว้ใส่ใจได้เปล่า
ก็ได้นะแต่ว่ามันไม่น่าพอเพราะว่าใจพี่มีหลายคน
โอ้โห ก็จริง
ไม่ปฏิเสธเลยนี่ผมบอกให้พี่
เอา เราสวยเราเลือกได้ปะ
อันนี้แบบ คือแบบพี่พายไปไหนก็ได้ พี่พายแบบไปเดินสยามมีแต่คนมองเลย
ฉันพายพร้อมเบนได้เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
มันก็หนักหน่อยแหละเนี่ย
<laughs>
นี่อันนี้ผมก็ใช้
ตั้งชื่อเร็วน้องชื่ออะไรดีอ่ะ
พี่จะตั้งชื่อว่าอะไรดี
น้องอะไรดีนะ น้องเหี้ย ไม่ได้เหมือนน้องกระเป๋านะ <laughs>
หมายถึงผมไหมล่ะ
บ้าหมายถึงอีฟาโลต่างหาก
เฮ้ยอย่าไปพูดถึง
มีคนบอกก็มีเหมือนกันน่ะ ฉันตอนแรกฉันจะแตะไลฟ์เพื่อให้คอมเมนต์ เพราะว่าคอมเมนต์มันบังหน้าฉันนะแต่ว่าพอแตะปุ๊บอะคอมเมนต์มันเหมือนแบบมันจากที่มันเต็มเต็มอะ มันก็กลายเป็นแบบเหลือสองคนน่ะ
นะ
งงปะ
ไม่งงไม่งง
เหลือเป็นแบบขึ้นสองคนน่ะก็ยังเห็นคอมเมนต์อยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยพี่เบนซ์มา
เอาไงดี ไหนหรอ
พระรามมา
รามหรือพระลักษณ์
พระรามพระราม
อ๋อ
นะครับทุกคนก็เร็วๆนี้นะครับเราจะมี ไปเที่ยวเกาหลีใต้ด้วยกันนะครับ
<laughs>
เป็นที่นะทุกคน ก็
ไปโซลเหรอ
ใช่จะไปโซล
ไปโซลก็คือ so much in love with you อู้ย
เอาว่ะเอาว่ะ โบ๊ะบ้าอย่างนี้บ้างนะโบ๊ะบ้าอย่างนี้บ้างนะ
<laughs>
ผมคิดอะไรขำๆไม่หล่อพี่แหละ
ชัวร์
พี่อ่านยิบยังอ่านยิบยัง
ยัง <laughs> แต่รู้ว่าทำอะไรแต่ยังไม่ได้อ่านว่าอะไรเยอะแยะเลย ลิมิโก้ก็อยู่
พี่ต้องลองไปอ่าน พี่ต้องลองไปอ่านมันมาครับ
เฮ้ยมันไม่ เรามืออาชีพเป้าหน้างานมันก็ทำได้แล้วเป้า
ไหม
เออนี่อยู่กับ
อยู่กับพี่วีครับคนที่เล่นเป็นพี่วี
วีรภาพสุภาพไพบูลย์ไม่ใช่หยินหนอ
ใช่พี่
ฮัลโหลหยิน
มาพี่ เราใส่เสื้อเรา
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะถอดไข่เสื้อทำไมอ่ะ
เออใส่เสื้อทำไมอ่ะ
<laughs>
ผมติดตามผลงานพี่อยู่นะครับเห็นว่าเพิ่งออกเพลงใหม่
ใช่ก็คือเรือรักกระดาษ
ว่าจะเล่นแต่ลืมไปมันจะเป็นอะไรปะวะ ไม่โดนจะมาตัดเล่น
ไม่โดนไม่โดน ไลฟ์นี้คือถ้าแบบขึ้นคู่กันปั๊บมันโดนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วแต่กด report ตั้งแต่แรก
เฮ้ย report คืออะไรเหรอ ทำไมต้อง report อ่ะไล่ report เหรอ
ใช่เพราะว่าแบบพี่สวยเกินไปเลยโดน report
ไม่อยากคุยกับพี่เหนือแล้วอยากคุยกับพี่วีมากกว่า
นะโอเคเอาไปเลยเอา
<laughs> โถ่เอ้ยพรุ่งนี้ต้องเตรียม
นะครับก็
พรุ่งนี้ต้องเต้นด้วยนะรู้ป่ะเนี่ย
รู้
อุ้ย
พี่จะมาพี่ไป spoil เขาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้พูดอะไรเลยฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มันแบบพี่เจนนี่เขาพูดทุกคนครับพี่เจนนี่เขาพูดหมายถึงว่าพรุ่งนี้แบบผมต้องตื่นเช้าไปเต้นแอโรบิกตอนเช้า
ไม่ใช่ฉันบอกว่าพรุ่งนี้ตื่นเต้น
อ๋อพรุ่งนี้ตื่นเต้นโอ้ ทุกคนนี่แบบ ดูปลอม
<laughs>
เฮ้ยไม่เราแบบมีช่วงตอบคำถามกันทางบ้านดีกว่า
เรียกอะ ไหนเอาสิ ยังไงอะ Q&A เหรอ
ใช่ Q&A พี่เจนนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
พี่เจนนี่เป็นคนที่แบบสวยเหมือนผู้หญิงมากสวยมาก
เอ้ยแต่ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ เอ้ย
ไม่พี่เจนนี่เป็นผู้หญิงดิพูดผิด
ไม่ใช่ฉันเป็นนางฟ้าฉันเป็นนางฟ้าฉันไม่ใช่ผู้หญิงและฉันไม่ใช่ผู้ชายฉันคือนางฟ้า
พี่เจนนี่ อ๋อเกิดมาปั๊บเป็นนางฟ้าใช่ไหมพี่
เออตกลงมาจากสวรรค์
นางฟ้าใช่ไหม
เออตกลงมาจากสวรรค์ ไหนมีคอมเมนต์อะไรอีก
พี่พร้อมคะอยู่กับพี่วอด้วยไหมอ๋อ ครับ พี่วอเขาแบบ ป่วยตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลนะครับ พี่วอนอนอยู่โรงพยาบาลมา4 วันแล้ว
วอเป็นอะไรอ่ะ
พี่วอเป็นไรอ่ะ เอา
นี่พระพี่เจนพูดใต้แล้วพี่พร้อมพูดอีสานคุยกันได้ไหมคะอยากเห็นอุ้ย
มาดิ มาดิ
ไม่คุยตอนนี้หรอก อยากเห็นต้องรอดูเปล่า
ใช่อยากเห็นต้องรอดูเปล่า
เอออยากเห็นต้องรอดูดิ
มีคนคอมเมนต์บอกพี่เจนนี่เป็นยมทูต
ไม่ใช่ยมทูตนะ เออแต่ก็คือเป็นยมทูตนะใน
ยมทูตเลย
The Shipper เนาะฝากแฟนคลับดูได้แฟนคลับพร้อมดูด้วยนะ
ย ม
The Shipper นะ
ใช่ผมดูมันมีที่แบบมันอยู่ใน Facebook ที่เขาคัดซีนมาใน Facebook อะ
อะไรเหรอ
มันพี่สลับร่างกันใช่ไหม
ซีนไหนเหรอ ใช่
สลับร่างกับพี่ผู้ชายคนหนึ่งลืมชื่ออะไรที่แบบ
ฉันไม่ได้สลับฉันไม่ได้สลับฉันเป็นคนทำให้เขาสลับ
อ๋อ ที่แบบอะไรนะ ที่เขาท้วงเรื่องนมปลอมพี่อะ
<laughs> เฮ้ย
ได้ดูอยู่ได้อยู่
เขาบอกว่าระหว่างพี่หยินกับพี่พร้อมพี่เจนนี่เลือกใครคะ
พี่เจนนี่ผมบอกเลยนะครับทุกคน คือถ้าถามแบบสมมติว่าถามพี่เจนนี่ว่าผู้ชายคนที่หนึ่งผู้ชายคนที่สองผู้ชายคนที่100พี่เจนนี่เลือกใคร พี่เจนนี่ก็จะตอบว่าเลือกทุกคน
รู้ดี <laughs> ฉันเลือกของใครให้ใครหายไปหรอก เก็บไว้ให้หมด
ใช่ เก็บไว้ใช้ในอนาคตปะ
ถูก มันต้องมีหลายบ้านเอ้ย
แหม
ไหนคอมเมนต์
คนบ้าอะไร คนอะไรคนบ้าอะไรช่างน่ารักขนาดเฮ้ยเขาชมพี่อ่ะ
อันนี้คอมเมนต์หรือออกมาจากใจ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนี้เขิน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ที่ไม่ได้แปลว่าพี่เปล่า
ก็เหมือนพี่เจนี่ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อเปล่า
เฮ้ย ใช่เหรอ พี่เหนือแปลว่าอะไรแล้วพี่เหนือแปลว่าอะไร
พี่เหนือแปลว่าโง่ โง่ทั้งเรื่อง
<laughs>
เฮ้ยให้ผม
เขามีความ
ถามพี่หน่อยเออถามคอมเมนต์หน่อยพี่ได้ดูจบยัง
ดู
จบยังหรือว่าดูอีกทีแรกก็กดออก
จบแล้วสิมีแค่3 EP เองจะใช้เวลานานเป็นเดือนเลยหรือไง
แบบคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อย
คอมเมนต์อะไรหรอ
คอมเมนต์แบบว่าอะไรที่น้องควรปรับอะไรที่น้องควรแบบเพิ่ม
ควรให้มันซีรีส์ให้มันมียาวๆอยากเห็นยาวๆ อยากเห็นยาว
บอลนะครับบอลผู้จัดด้วยนะฮะ แต่พี่ก็เห็น
แล้วอยากให้คอมเมนต์อะไรอีก
แต่พี่ก็แบบพี่ก็เห็นยาวๆบ่อยเลย
เฮ้ยซีรีส์เหรอ
เออ เฮ้ยแบบเฮ้ยเฮ้ยเสียงลงเลยนะเฮ้ยอ่ะ
ผม เฮ้ย ผม นี่เห็นไหมบอกแล้วพี่เจนนี่พูดถูก อุ้ยแบบเห็นเหมือนจะมีคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้จะมี meeting
อ้าวมันต้องมีแขกรับเชิญเปล่า
มา featuring
เฮ้ยเพลงเหรอ
ไม่ได้เต้นนะ มองตาก็รู้แล้วนะมองตาก็รู้
มึงมีแต่คนบอกให้มึงถอดหมวกอะ
เนี่ยแล้วผมคือต้องถอดหมวกผมจะปีเสียเว้ยผมใส่หมวกทั้งวันเนี่ย
ไม่เห็นเสียเลย เออไม่เห็นเสียเลย
แล้วผมเพิ่งไปตัดผมมาใหม่ผมเพิ่งไปตัดผม
เออกำลังจะบอกเอ้ยกำลังจะพูดเลย
โอเคไหม โอเคไหม
อะไรนะ
มันดูโอเคไหมพี่
โอเคดูเด็กลงอ่ะ
แล้วก็แบบเห็นพี่ทำตามก็เลยแบบ อยากทำบ้างตัดหน้ามา
อ๋อเหรอ อ๋อนี่ตัดหน้ามาเลียนแบบเหรอ
ใช่เรียนแบบ
<laughs>
ผมแบบตอนผมไปร้านตัดผมใช่ไหมผมดูพี่ดูตัดแบบนี้นะครับพี่